มาครับห่วงจังหวะในวันนี้เรามาลุยแรงกันนะครับผม โดยผมได้ใช้ทีมของ Manchester United นะ ที่ใครเคยร่วมทีมหรือว่าใครเคยอยู่ในสังกัดของ Manchester United มาก่อนนะครับ แล้วมารวมทีมกันนะครับผม แล้วก็มาลุยแรงกันนะ นี่ก็คือเป็นการลุยแรงในระดับแรงที่สามนะครับ ranking ในระดับสามนะ นี่ครับผม โอ้โห เราสุ่มไปเจอใครเนี่ย มีโอมีโอซิมเฮนด้วยนะ เอ็มบัปเป้ครับ โมเมดซาร่านะ ทีมเขาก็ตึงเหมือนกันนะเนี่ย ทีมเรานี่ครับ ศูนย์หน้าตัวเป้าครับ นี่ครับ เป็นรุดฟานิตลอยนะ แล้วคุณย่าครับ มาติอุสคุณย่า แล้วก็ทางด้านปีกซ้ายนี่เป็นมาคารัตฟอร์ดครับ ปีกขวานี่ผมใช้เป็นอามัดเยโร่นะ คือกองกลางนี่เอาเป็นบูโน่เฟร์นันด์นะ แล้วก็คาเซมิโร่ครับ อันนี้ครับ ที่ขาดไม่ได้ครับผม แฮร์รี่แม็กควายนะของเรานะ คนนี้เลยครับผม จะเป็นพระเอกหรือเปล่านะวันนี้นะ ไป เดี๋ยวเราเราไปจัด อ่า ดูก่อนนะว่าเขาเป็นศูนย์หน้าใคร เราจะประกบดีไหม หรือว่า หรือว่าไม่ประกบดี ไม่ประกบก็ได้ครับ เราไม่ต้องประกบละ ไป ทีมเขาพร้อมแล้ว เสื้อสี สีแดงแมนยูเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปลุยกันเลยครับ ไปกดกันเลยนะ ไม่ก็ทีมฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะปรับแท็กติกเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อมาต่อกรกับทีมเรานะ นะครับผมจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ มันอาจจะโหลดอยู่แป๊บนึง
O futebol tem certamente momentos marcantes, históricos, decisivos.
มาครับผม แมนยูครับเจอมาดริดนะ แมนยูเจอมาดริดนะครับ โค้ชที่ผมใช้นี่
Mas o dia a dia, o jogo após jogo, muitas vezes passa
เป็น ใครอะที่เป็น The Special One นะ
despercebido, embora muitas vezes seja fundamental
คือโจเซ่ มูรินโญ่ครับ
para explicar o capítulo final.
ไป เจอกับโจอันครับนะ
E hoje é mais um destes capítulos intermediários que os jogadores vão escrever.
ฉาบไปครับผม วางไปที่มาคาร์แรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ด
Este estádio é o cenário perfeito para os jogadores desfilar.
ฟอร์ด ติงไปแล้วก็จะหงางเต็มข้อ ล่อเต็มแข้งครับ
Tentou dali.
โอ้โห กะทักทายก่อนนะครับจังหวะนี้นะ โอ้โห มาคาร์แรดฟอร์ดครับ เปิดมาอย่างสวยนะ บอลอยู่ที่ มาซาอุยครับ มาซาอุยจะให้ใครดี มาซาอุยยึกยักยักยึกให้ไปที่อามัดเยโร่ครับ โอ้ยหมัดหลอก โอ้ยไม่ติดนะเฮ้ยติดอยู่ครับ
Boa jogada, mas a zaga chegou bem e matou o lance.
มาซาอุย ปั่นโค้งๆไปจะถึง ไหม ชกไปก่อนครับ เครื่องบินนะเครื่องบิน เสียงเครื่องบินนะ
Pode sair aí um contra-ataque.
โมเมดซาร่าครับ โอ้โห ไม่ได้ครับผม
Recebeu em boa posição.
คาเซมิโร่ของเรา จ่ายไปอยู่ครับผม
Correu para receber a bola enfiada, mas não deu tempo para finalizar.
ให้อามัดเยโร่ครับ อามัด เยโร่ ปั่นง่ายๆไปให้ โอ้โห ฟานิตลอย
Mostrou vontade de chegar na bola, mas infelizmente não deu para fazer mais nada.
ครับ กะจะ control ได้กะว่าจะปั่น โค้งๆเสียบเสาไกลนะ ไม่ได้ครับ แต่จังหวะนี้เราโดนโดน หรือเปล่าโอ้โห
Dominou a bola, pode cruzar.
ไม่ได้ครับผม
E a defesa afasta a bola.
มาซาอุย บอลถึงโอซิเมนครับ
Fez a pressão pós-perda e voltou a carga.
โอซิเมนนี่ ฝ่ายตรงข้ามไหลไปให้โมซาร่าจะปั่นโค้ง
Mbappé.
เซฟถึงมือดาวิดเดเกอาครับผม เดเกียสเซิร์ตไป
Matheus Cunha.
คุณย่าครับผม โอซีดาน อือหือ เราก็ติด พลาดนะ
Ele viu uma boa opção na frente.
ไปซีดานเทิร์นนะครับผม แล้วก็ไปติดทีมฝ่ายตรงข้ามนะครับ
Mbappé.
เฮ้ย ออกไปครับ
Agora faltou um pouco de sorte para acertar a cabeçada.
เป็นลูกออกหลังไปครับ ผม เฮ้ย ไม่ใช่เตะมุมดิเอ
Belo contragolpe eles armaram.
อ
Dessa vez a defesa se safou.
ออกหลัง ได้วะ
Da próxima, não sei.
จังหวะนี้ครับ
É o primeiro escanteio da partida.
เทนเลซันโดโน ครับจะ ปั่นเข้าหาประตูนะ จังหวะนี้
Bom corte na hora certa.
ถึงบอลที่บอลยาว มา ถึง
Acabou não dando em nada.
ก็ไม่มีใคร ครับ
Foi direto pro gol.
โอ้โห ส่งไกลเลยเนี่ย
Mais uma bola tranquila, tranquila para o goleiro recolher.
เราต้องแบบบุก แล้วผมจังหวะนี้
A batida até que foi boa.
เช็คไป เฮ้ย
Talvez seja uma tentativa de fazer a defesa sair um pouquinho de trás.
เฮ้ย ยา ยาที่ ไม่ได้ครับผม บูโน่เฟร์นันด์ครับ โอ้โห จ่ายไปก็ไม่มีใครไม่ ถึงใครสักคนนะ
Serginho se antecipa.
มาชาเดลิกครับ
Mandou a bola ali pela esquerda.
มาซาอุยโอ้โห จ่ายง่ายเกินไปมาซา อุย
Será que passa?
อ่ะ ได้อยู่ครับผม มาซาอุยครับ มาซาอุยนี่เราใช้เป็นตัวปกตินะ โอ้โห คุณย่าแทงยาวอย่าง นี้สวยๆครับผม
Está em boa posição.
อย่าปั่นไปก็บอล <laughs> ไม่ถึงครับ
Matheus Cunha. Chutou para longe para arrumar a casa.
โอ้โหโอซิเมนครับผม
Como diriam os franceses,
บอลยาวไปที่มัชชาเดลิกครับเดลิกเสิร์ฟยาวขึ้นไป
quel beauté. Que beleza.
เกิดอาการกระตุกเล็กๆน้อยๆนะ
Roubada de bola.
โอ้โห โอ้ โหกระตุก
Bela atuação da defesa, hein?
กระตุก เอาโมงไปอย่างนี้ก็โดนนะผม
Limpa o lance e retoma.
มันยิงเลยโอ้โห ไปครับผม เซจิโอครับ เซจิโอวิ่งมาก็ไม่ทันนะครับของทีมฝ่ายตรงข้ามเป็นลูกเตะมุมครับ เตะมุมเข้าประตูโดย เทนเลซันโดโนครับ
Escanteio, é o segundo da partida.
อาโนจะปั่นโค้งๆเข้าหาประตูจะปั่นโค้งๆไปแล้วถึงไหม เราเคลียร์ไปก่อนนะบูโน่เฟร์นันด์ลงไปครับผมอามัดเดียโลถึงบอลครับ
O Madrid agora tem a chance do contra-ataque.
ไปแล้วครับผมมาคาร์ลฟอร์ดแรดฟอร์ดเราก็
A situação mudou.
โอ้โห ชนไม่ฟาวอีก โอ้โห ไม่ฟาวได้ไง
Boa bola, pode dar certo.
เป็นไปไม่ได้ ไม่ฟาวได้ไง
Bola enfiada entre a marcação.
โอ้ โหดูครับ นี่คว้าไว้ก่อนนะครับ
De Gea ficou com ela.
ดาวิดเดเกอาครับผม อดีตนักเตะทีมแมนยูนะ
O Manchester United vai tentar sair em velocidade.
คุณย่าครับ คุณย่าให้บูโน่เฟร์นันด์ครับ แพทริกโดกู โอ้โห โดกูก็จ่ายไม่แรง
Bela leitura de jogo.
อ่า แต่ยังได้บอลครับโอ้โห
Uma aula de posicionamento defensivo.
อะไรครับเนี่ย
Salah.
เฮ้ย ไปแล้ว จ่ายมา อื้อ หือมันโจมาครับ
Mandou por cima. Added time.
ซิเมนครับ คาเซเมโร่ ทิ้งบอล
O Matheus Cunha.
หมดเวลาการแข่งขันครับ ในครึ่ง เวลาแรกก็ยังหา
E por aqui o juiz põe fim na primeira parte do jogo.
สกอร์กันไม่ได้นะครับ อื้อหื อ
Pode até não ser um jogo dos mais espetaculares, mas ao menos está bem disputado.
จังหวะการ control บอลเราอาจจะ มากกว่าก็ จริงนะแต่เราจบสกอร์ไม่ได้
O empate
Please turn your attention
ครับ
em zero a zero é um resultado até certo ponto justo.
to the screen for information provided by the local
เราต้องมีการปรับ
As
police.
เปลี่ยนตำแหน่งนักเตะกันเล็กๆน้อยๆนะ
defesas estão trabalhando bem, cabe aos ataques superarem essa barreira.
อื ม เราจะเอา
Mauro, o que você achou deste primeiro tempo?
อามัดเยโร่ ครับขยับขึ้นไปสูงอีกนิดนึงนะ
Ô Milton, foi feio o negócio, hein? Quando passa errado, não tem jeito. Você pode até dar um bicão pra frente, ligação direta, sei lá, cruzar a bola, mas não foi legal, né?
แล้วก็จะปรับเอา บูโน่แฟร์นันด์ครับเอาเป็น เอ เอ็มเอฟ นะครับผม ก็คือกลาง
Torcer para que o segundo tempo seja melhor, mas tivemos muitos passes errados.
ลุกนั่นแหละ ครับ เป็นตำแหน่งกลางลุกนะ
zero a zero.
ตอนนี้เรายังไม่เปลี่ยนใครลงมานะครับ คนนี้ก็ทีเด็ดเหมือนกันนะ โจชัวเซ็กซี่ เป็น super sub ครับ อ่ะ เราลองเอา super sub ลงมานะครับผม โจชัวเซ็กซี่นะ เซ็กซี่ เซ็กซี่ เซ็กซี่นะ เอาเปลี่ยนพี่รุดเลยนะครับผม เอา super sub ลงมาครับ โจชัวเซ็กซี่ มาลุยกันต่อครับ ในครึ่งเวลาหลังนะ
Substitution on the field,
ว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ
number nine,
ระหว่าง full team แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ
Van Nistelrooy. Coming on the field is
เจอกับทีม
Apita o árbitro e o
มาดริดครับ
number twenty-one,
segundo tempo começa.
ไปจังหวะนี้ โอ้โห
Zirkzee.
เฮ้ย
Substitution in progress.
A torcida não ficou feliz com o primeiro tempo, com razão.
โอ้โห อะไรกัน ครับเนี่ย เซจินโย เซจิโอเซจิโอ
Também não. O técnico também não.
ปั่นเข้ามา
Tem que mudar.
มาสอุย โอ้โห
Desculpa.
เสียงมงไป
Ele tentou o cruzamento, mas não pegou legal e errou.
โอ้โห กะจะแทงไป แล้วผม แม็กไกว แม็กไกวให้เดเกอาครับ
E ele chega para cortar.
เทคตัวมงไป โอ้โห เฮ้ย
Mandou uma bola enfiada.
ถ่ายเดลิกครับ
A ideia foi muito boa, hein?
เทคมงไปอีกครั้ง หนึ่ง
Mas a execução nem tanto.
โอ้โห เนี่ยครับเซ็กซี่ เซ็กซี่ได้บอลครับเซ็กซี่บรรจง
Dá para dizer que ele teve azar, né?
เปิดไปครับผม
Teve visão de jogo, mas faltou acertar o passe.
นะครับรัดฟ อร์ดครับลากเข้าไปครับ รัดฟอร์ดปั่นโค้งๆ ถึงไหม
Rashford cruza!
ถึง ไม่ถึง อื้อหื อ
E ele não quis correr nenhum risco.
การสานงานกันที่ลงตัว เกือบจะลงตัวแหละ
Hum, rapaz, espetáculo sonolento, hein, para vocês hoje, zero a zero.
อ่าเขาเขา แบบ one two one two มาครับ โมเมดซาร่าจ่ายเข้ามาบอลถึง นี่ครับ พระเอกของเราแม็กควายครับเขี่ยขึ้นไปก่อนนะครับ
E ele chega para afastar o perigo.
The attendance for this match was seventy-one
เทคตัวมงไป
O
แพทริกโดกูครับ
thousand eight hundred ninety-eight.
Madrid está deixando seus principais jogadores no campo de ataque.
โดกูโอ้โหโดกูช้า ไปนะ
Vão tentar engatar o contra-ataque com certeza.
แม็กควาย แม็กควายดวลกับซาร่าแม็กควายดวลกับซาร่า
E cada vez mais, Milton, uma estratégia moderna e muito eficiente.
แม็กควายขอเคลียร์ไป ก่อนครับ
É o contragolpe do contragolpe, né?
บอลที่อามัดเยโร่โอ้
Você já mata a jogada na origem e fica mais perto da meta adversária.
โหอามัดเยโร่ครับ จังหวะนี้ครับผม
Matheus Cunha.
คุณย่า โอ้โห คุณย่าช้าไปครับ โอ้โห ช้าไป นะ
Abriu pela esquerda.
อือหือ
Passe aberto na ponta.
ไปแล้ว โอ้ย ถึงไหม ถึงไหม มาซาอุย อ่า ได้บอลครับผม
A cara dele já diz tudo.
มาซา อุยนะ จะตวัด ปาดไปก็โดนฟานไดครับ
Ele bolou bem o lance, mas passou mal a bola.
ผม ฟานไดเคลียร์เข้ามา
A defesa se saiu bem.
แม็ก ไกว เทคตัวมงไป บูโน่แฟร์นันด์ครับ กดเทคไปก็ไม่ได้ครับผม เพทริกโดกู
Boa bola!
โอ้โห โดกู เดี๋ยวต้อง ต้องเปลี่ยนละ
Meteu ali por entre os adversários.
ต้องเปลี่ยนออกละ จ่ายเสียเยอะมากนะครับ โดกู เคลียร์ไปก่อนนะผม
Rashford.
แรดฟอร์ดครับ โอ้โห บอลไม่ถึงกองหน้าเลยนะครับ
Ai, a defesa mais uma vez corta o passe.
อ่ะ แม็กควายเราครับผมโดกูครับ
Virou rotina, tá ficando chato.
trinta minutos do segundo tempo.
โอ้โห จะไขว้เข้ามาก็ไม่ได้นะ
Passe preciso.
แรดฟอร์ด เอ้ย แม็กควาย แม็กควายดวลซาร่าครับ
Chance para Salah.
แม็กควายดวลซาร่า เทคมงไป แพทริกโดกูครับ
Não perdeu tempo, já matou logo a jogada.
Não dá para perder um gol assim agora e nunca, né?
โอ้โห ล้ำหน้าครับผม
Fica muito difícil desse jeito.
โอ้กะชิ่งอย่างสวยนะเมื่อกี้นะ
O Zirkzee está impedido.
double touch ไปอย่าง สวยครับแรดฟอร์ดนะ จะจบสกอร์ก็ไม่ได้ครับ
Vai ter gente nova entrando em campo.
โชชัวเซ็กซี่ครับ เซ็กซี่ เซ็กซี่ เทคมงไปก็มาสอุยครับ ทิ้งที่คาเซมิโล ไอ้คิตาโน่ครับ
Quem gosta de futebol ofensivo, ou mesmo gosta de futebol, certamente não gostou muito desse jogo não, Milton.
คิตา โน่ลงมา แล้วครับ พระเอกของเราลงมาแล้ว พี่ โดของเรา ลงมาแล้วครับ จะตั้งป้อมไหม ตั้งป้อมตนได้ครับผม
Ronaldo, a batida!
โอ้โห
Gol!
คนนี้แหละครับ คือความหวังที่แท้ทรูของแมนยูของเรานะ โรนัลโดครับ เปลี่ยนตัวลงมาครับ
Está faltando pouco.
ผม
Se o time não bobear, vai ganhar.
มหาทรัพย์เลย ตอนนี้ โทษเป็น มหาทรัพย์เลยนะ
Os caras foram da ansiedade à empolgação, Milton.
มหา support นะ เฮ้ย ไม่ ได้เว้ย
Empolgação pelo gol, pelo momento do gol, pela proximidade da vitória.
เฮ้ยทีมเขาปาดมา แล้วจ่ายมาแล้วนี่ครับ แม็กควายของเราครับ
Um gol fruto de muita concentração, finalizado com gosto.
นี่ เฮ้ย ได้ไหม ได้เปล่า แรดฟอร์ด
Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles.
แรดฟอร์ด double touch หนึ่ง ที
A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e está funcionando muito bem.
โดกู ควายหนึ่ง ที โอ้โห โดกู โอ้ยโดกู ทำไมมันไม่ผิวเหมือนอันนี้เลยวะ
Não deu tempo nem do banco esfriar, ele já fez o gol.
อ่ะเฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย อย่าทำอย่างนี้สิ
Acabou de entrar em campo e já marcou um gol.
เฮ้ย กูว่า แล้ว อย่า
Isso é...
Lá vem o Ronaldo, vai sair o chute.
โรนลโด โอ้ โอ้โห เกือบไปนะครับ อือหือ
Fez tudo certinho, faltou acertar o último chute.
ความผิดพลาดของโดกูนะ
Ok, ele perdeu o gol, mas a jogada inteira foi muito bonita, ele merece crédito e aplausos pelo que fez.
เกือบเพื่อนเกือบทำเพื่อน เสียบอล นะ แล้วโดน ยิงเป็นเป็นประตูจน ได้ครับผมโอ้โหดูเขาเขาบุกเต็มที่แล้วนะ อ่ะ เออโจชัวซิกตี้
Fez o passe.
เฮ้ย ได้เปล่า
A reação foi rápida.
นี่หมดเวลาการแข่งขันครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก็เฉือนชนะเรอัลมาดริด
Apita o árbitro, fim da partida.
ไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ โดยการทำประตูของ
Que alívio, hein?
เดอะ
Não dá nem para julgar a reação dos atletas.
ฮีโร่ของเรานะ คือคริสเตียโนโรนัลโดครับ
Estava todo mundo roendo as unhas aqui no estádio.
ในการยิงจบสกอร์ไปได้ครับผม เฉือนชนะไปอย่างหวุดหวิด นะ
Mas agora
หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ
está decretada a vitória.
ผม โอเคครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า
um a zero. Que jogo!
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Ronaldo é, com toda a justiça, o craque do jogo, hein?
โอ้ เขาแรง สามนะ
Que beleza!
โอเคสู้ๆ นะครับผม
Não tem